พี่น้องหมดสุขูสุคน วันนี้แม่จี้ก็แล้วอัน เล้าเฮ็ดเล้าหยังแล้วเล้าตีนเฮ็ดแล้วแล้วก็มาปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาสิพัน ปิ้งถ่าอ้นน้อยพี่น้องเพิ่นให้ปิ้งปลาถ่าแล้วก็ให้ซอยหมูขัวหมูถ่าเห็นบ่ นั่งบ่เห็นพี่น้อง อ่ะสบายดีเถื่อที่สองเด้อพี่น้องเด้อ เอามาปิ้งปลาถ่าเนาะปิ้งปลาถ่าถ่าเผาปิ้งปลาแล้วก็ สิมากินมะม่วงใหญ่เด้อพี่น้องบัดนี้กินมะม่วงใหญ่โซ่ก่อน มันบักไง อืม เต็มกระโตกพี่น้องเอ้ย หน่วยเดียวได้เนี่ย ไปกินหมดบ่พี่น้อง แซ่บ เด็กๆเขาก็บ่ออกมาหลบกวนได้ ไม่ง่ายกว่า เอาปิ้งปลาไปนำ กินมะม่วงไปนำพี่น้อง เฮ็ดกับเฮาล่างแล้วแล้ว ลวกแม่นอีกลวกแม่นแล้ว เมื่อกี้บริถ่ายตอนลวก เพราะว่ามันมีขากล้องขากล้องหัก จับเอามันยากมีผู้จับอะไรกล้องให้ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ครับ มัน บ่ส้ม ปานใดล่ะก็บ่บ่หวานมัน รสชาติแซ่บพี่น้องพอดีกิน มันบ่ส้มจัดนะ ทำให้ จำขนอ จำขนอ เป็นก้อนจ้ะ กินส้มนี่แซ่บกว่ากินข้าว แซ่บแต่เวลาตอนเขาอยากตอนเขาอยากส้มจะกินก็แซ่บ มันไม่อยากนี่มันไม่ให้ก็บ่กิน พี่น้องมาช่วยเบิ่งแต่แม่จีดกินหมดบ่มม่วงไง กินมันอิ่มข้าวเลย อันนี้ก็ทุ่มมะม่วงนะพี่น้อง มาแต่เพื่อนหลาน มันตุกหล่นก้องกิน ในขี้ดินของผมผู้เก็บกินพี่น้อง จีดเสียดายสะอ้อนเนี่ยเก็บมา เนี่ยกิน ปิ้งปลาแล้วล่ะกะ สิซอยหมูขัว ถ้าเพิ่น เพิ่นยังบ่ทันมาจากสวรรค์ เพิ่นน้อย พี่น้องพักข้างหน้าค่ะ ครับ กรอบ สิเอาแนวมาปลูกอยู่ เอาในมันแหละสองในกล้าเมียน ปลูกเมียนให้โอนน้อยแน่ ยังมาปลูกอยู่บ้านผัด ไม่มีที่ ที่ปลูกมันแคบ ไม่บอนปลูก ที่ปลูกอยู่นี่แหละเงียนอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเอาโต้ใหญ่น่ะเป็นผู้บ่าวเอาผู้สาวมากินได้กินแล้วจะปีหนึ่งประมาณห้าหกปีก็ได้กินแล้วหมอนนะ กินปลาก่อน เราจะกิน ไปปิ้งปลากับพี่น้อง มาพี่น้อง กินกัน มันใหญ่น้องๆมันหมด ระดับสองสามคนกินอย่างหมดหม่อม มันใหญ่โพด น้ำโพดไม่โพด อืม ฝนตกอยู่นี่ ฝนตกอยู่เนี่ย แล้วทุกคนสิมาได้หรือบ่ ฝนตกแง่ๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดือนนี้ฮะ ตกบ่แห้ง อืมครับ กินนี่แล้วก็อิ่มตั้งข่าวเลยพี่น้อง กินมะม่วงเลย บ่อยากข่าวแล้วจะได้ก็อิ่มมะม่วง สุกแล้วบ่ จับโลดเอ้ย นี่ปลาเฮาก็สุกแล้วบาดนี้ อืม ค่อยสุก ก้อนหินเนี่ยเวลาไฟแห้งเขาเอามาค้างขึ้นมันสูงเขาต้องหอกสูงขึ้นไฟคอยเขาเอาลงไปแปะต่ำๆพี่น้องเอ้ยเขาคอยเห็ดไฟบ่เห็ดไฟแห้งให้ให้มันสุกสม่ำเสมอต้องคอยเอาไฟคอยใส่พี่น้อง เฮ็ดกินกินกินจากมดพี่น้องม่วงเห็นบ่ จำขนอ จนสิหมดแล้ว จับเอาคักมือกล้องก็ มีขากล้อง ค่ะพี่น้องคลิปนี้มาฮอนี้ลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าสบายดีบาย